เราจะมาพูดถึงเรื่องของการคิดครับ การคิดที่ว่านี้ผมว่ามันเกี่ยวโยงกับทุกเรื่อง การทำงาน การใช้ชีวิต การสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่ หนีไม่พ้นของการคิดครับคำถามก็คือ แล้วเราจะต้องคิดแบบไหน เราจะมีวิธีการคิดอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะรีดเค้นศักยภาพการคิดของเราออกมาให้มากที่สุด ผมว่าหนังสือเล่มนี้เขียนออกมาได้น่าสนใจครับคุณผู้ฟังลองวิเคราะห์กันดูดีๆ ทุกอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้น ก็มาจากการคิดของเรา ความคิดสร้างสรรค์สำคัญกว่าความรู้ ผมเชื่อว่าประโยคนี้ทุกท่านยังจำได้กันอยู่แน่นอน ผมจะเริ่มพาคุณผู้ฟังค่อยๆ เดินทางเข้ามาสู่หนังสือ The Extended Mind ครับ คิดนอกสมอง เขาใบ้เอาไว้แบบนี้ก่อน ความคิดที่ดีที่สุดไม่ได้ใช้เพียงแค่สมอง แต่เกิดจากการใช้ร่างกาย ความสัมพันธ์ และสิ่งที่อยู่รอบตัวครับ สิ่งเหล่านี้จะมีผลกับการคิดหมดเลย เหตุผลที่เขาเขียนแบบนี้เป็นเพราะ เรามักจะนึกว่าหากเราอยากจะคิดอะไรให้มันออกมาดี เราจะต้องใช้หัวอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วสภาพแวดล้อมรอบตัวร่างกายของเรามีส่วนพอๆกัน เรามาเริ่มกันที่คำนำของหนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่า เวลาเกิดปัญหาหรือเราจะหาไอเดียใหม่ๆ เรามักได้ยินคำว่าใช้หัวหน่อย ใช้หัวหน่อย สังคมมักจะยกย่องคน IQ สูงใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว เราจะคิดได้มีประสิทธิภาพที่สุดทั้งร่างกาย สภาพแวดล้อม และความสัมพันธ์รอบตัว สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเอามาใช้เป็นบริบทเครื่องมือช่วยคิดได้ คุณจะคิดไปได้ไกลกว่าคนอื่น มากกว่าใช้หัวเพียงอย่างเดียวครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปว่า เราสามารถคิดผ่านทางไหนได้บ้าง แต่คุณผู้ฟังฟังแค่ประโยคนั้นจริงๆหนังสือเล่มนั้นเขาก็เฉลยแล้วครับ แต่ตรงนี้เราจะมาขยายความก่อน ร่างกาย สภาพแวดล้อม ความสัมพันธ์ เราจะดึงศักยภาพในสิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไร ผมจะเริ่มที่ส่วนที่หนึ่งครับ คิดด้วยร่างกาย เพราะอะไรร่างกายของเราถึงมีอิทธิพลกับการคิด คุณผู้ฟังเคยเจอช่วงเวลาที่ตัวเองกำลังพูดอะไรสักอย่าง แล้วมือมันอยากขยับเขยื้อนไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านจะมีโมเมนต์นั้น เราจะรู้สึกอยากขยับมือมากเลยเวลา อะไรบางอย่างมันติดอยู่ที่ริมฝีปาก เราคิดแล้วแต่เราพูดมันไม่ออก เราจะขยับมือแรงมาก มันคือสัญชาตญาณการคิดของเราครับ หรือถ้าหากให้ผมพูดกว้างกว่านี้ก็คือ ธรรมชาติของเราใช้ร่างกายร่วมกับการคิดของสมอง ตรงนี้แหละครับ ที่มันน่าสนใจ เรามาเริ่มส่วนนี้ก่อน การคิดด้วยความรู้สึก เขาเริ่มบทแรกด้วยแบบนี้ครับ เขาเริ่มทำการวิจัยว่าเทรดเดอร์ครับ เทรดเดอร์ที่ทำการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ เทรดเดอร์แบบไหน เขาจะต้องมีนิสัยแบบไหน เขาถึงจะประสบความสำเร็จในการเทรด เขาจะต้องจบ Ivy League หรือเปล่า เขาจะต้องเป็นดาวเด่น มี IQ สูงหรือไม่ แต่คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ ผลสำรวจเป็นแบบนี้ เขาพบว่าเทรดเดอร์นะครับที่มีนิสัยของการใช้ gut feeling ใช้ความรู้สึกในการเลือกทรัพย์สิน ซึ่งความรู้สึกในที่นี้ไม่ใช่ความรู้สึกแบบหุนหันพลันแล่นหรือ FOMO นะครับ แต่เป็นความรู้สึกที่จดจ่ออยู่ภายในร่างกายของตัวเอง เทรดเดอร์ที่มีนิสัยแบบนี้มีแนวโน้มที่จะทำกำไรในการเทรดได้ครับ คุณผู้ฟังว่าแปลกไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่ม เขาบอกว่าเทรดเดอร์ที่มีใบปริญญาธรรมดาธรรมดาจากมหาวิทยาลัยที่ไม่มีใครรู้จัก เขาสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ พอเขาไปวิเคราะห์ดูเขาพบว่า คนที่ทำเงินได้มักจะเป็นคนที่เชื่อในสัญชาตญาณภายในครับ โอ้โห ตรงนี้มันดูหลุดโลกมากเลย แต่นี่คืองานวิจัยที่เขาสังเกตออกมาได้ คนที่รับฟังสัญญาณทางร่างกายได้ดี เขาบอกไว้แบบนี้เลยครับ แม้ว่าเมื่อพิจารณาแล้วมันจะดูแปลกๆ ซึ่งมันแปลกจริงครับ เทรดเดอร์ผู้ที่ทำเงินได้ดีกว่า อาจทำได้เพราะความสามารถในการสร้างสัญญาณทางกายได้เท่าๆกับการรับฟังสัญญาณนั้น คำถามก็คือเจ้าการฟังสัญญาณที่ว่ามันเป็นอย่างไร คุณผู้ฟังลองจับจุดหัวใจตัวเองดูครับ คุณผู้ฟังลองสัมผัสดูว่าหัวใจของคุณกำลังเต้นอยู่หรือเปล่า คุณจะรู้สึกตึกตักตึกตักภายในใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือวิธีหนึ่งในการรับฟังสัญญาณภายในร่างกาย เวลาเรากังวล เวลาเราโกรธ มันจะมีความรู้สึกมวนท้องอะไรบางอย่าง นั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญมาก หลายครั้งเจ้า gut feeling ความรู้สึกที่เราบอกไม่ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องตัดสินใจตามสิ่งที่เรารู้สึก หลายครั้งผลลัพธ์มันออกมาดี ตรงนี้แหละครับน่าสนใจมาก มันคือการคิดด้วยความรู้สึก หากอิงอยู่กับปรัชญามันจะเกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธิใช่ไหมครับ ผมว่าส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมการนั่งสมาธิถึงสำคัญ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้กลับมาจับสัญญาณภายในร่างกาย หากคุณคิดอะไรไม่ออก รู้สึกว่าเจอปัญหาทางการคิด การวนกลับเข้ามาอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง คือทางเลือกที่หนึ่งครับ คุณผู้ฟังที่ชอบนั่งสมาธิชอบอยู่กับลมหายใจของตัวเอง น่าจะเข้าใจข้อนี้กันค่อนข้างลึกซึ้ง เพราะความรู้สึกของเราหลายครั้งเขาบอกอะไรบางอย่างกับเรา ถึงแม้เราจะตอบไม่ได้ว่าเราจะเอาออกมาเป็นคำพูดอย่างไร แต่พอเราทำตามความรู้สึกนั้น เรากลับรู้สึกว่ามันคือผลลัพธ์ที่เราต้องการ ตรงนี้คุณผู้ฟังเองก็อยากจะฟังเป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ก็คือ สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเจอกันเลย เราเจอข้อมูลมากมายมหาศาลในแต่ละวัน และสมองของเราครับมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกกันว่า System 1 System 2 ตรงนี้หลายท่านอาจจะคุ้นๆ หลายครั้งเวลาเราเรียนอะไรแรกๆมันจะดูเป็นเหตุเป็นผล เราจะต้องเข้าใจถึงความซับซ้อนมันให้ได้ แต่พอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เจ้าความซับซ้อนเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้โดยแทบไม่ต้องคิดเลย มันเปรียบเสมือนการที่สมองของเราย้ายสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลไปไว้ในสัญชาตญาณเพื่อประหยัดพลังงาน หากเปรียบกับการกระทำก็จะเป็นการขับรถใช่ไหมครับ การขับรถแรกๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก ดูแอร์ ดูกระจก บางคนถ้ามีคลัตช์ก็จะเป็นหนังชีวิตนิดนึงเพราะมันยากครับ ตอนเริ่มขับแรกๆทุกอย่างจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนไปหมด แต่พอเวลาผ่านไปคุณจะทำได้โดยอัตโนมัติเลย นี่คือความมหัศจรรย์ของสมอง แต่ส่วนที่ต้องระวังก็คือหลายครั้งที่การเปลี่ยนแปลงสมองของเราเปลี่ยนความรู้นั้นกลายเป็นอคติหรือความเชื่อที่ล้าหลัง ตรงนี้ผมก็ต้องระวัง เวลาเจอความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เข้ามา เราจะต้องคัดกรองก่อนว่า อันนี้คือความรู้สึกทางสัญชาตญาณหรือเป็นอคติ หากไม่ใช่อคติและเป็นความรู้สึกทางสัญชาตญาณ อันนั้นคือสิ่งที่ท่านควรฟังครับ คนที่รับรู้ความรู้สึกจากร่างกายได้มากกว่า จะใช้ความรู้จากจิตไร้สำนึกได้ดีกว่า การนั่งสมาธิเป็นวิธีเพิ่มการตระหนักรู้อย่างหนึ่ง เขาพบว่าการปฏิบัตินี้ช่วยเพิ่มความไวต่อสัญญาณภายในร่างกาย เอาละครับ ผมได้พูดไปก่อนแล้วว่าการกลับมารับฟังสัญญาณภายในร่างกาย เป็นวิธีที่ดี มากๆครับ ในการที่จะทำให้ความคิดของเราถูกดึงศักยภาพออกมามากที่สุด ต่อไปผมจะพูดถึงบทที่ 2 เป็นร่างกายเหมือนเดิม แต่จะเป็นการเคลื่อนไหวครับ คิดด้วยการเคลื่อนไหว คุณผู้ฟังเคยเจอโมเมนต์ที่ตัวเองคิดอะไรไม่ออก แล้วพอไปเดิน คุณกลับคิดออกซะงั้น คำถามก็คือ เพราะอะไรทำไมการเคลื่อนไหวร่างกายจึงมีผลกับผลลัพธ์ทางการคิดมากขนาดนั้น ตัวผมเองก็เป็นครับ เวลาไปออกกำลังกาย เวลาไปเดิน จากที่สมองตื้อๆอยู่ตอนทำงาน มันก็คิดออกก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งมากขึ้น เราจะมาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กัน ในแวดวงทางวิทยาศาสตร์เขาอธิบายไว้แบบนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากกิจกรรมกระตุ้นวิธีประมวลข้อมูลการมองเห็น เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวร่างกายสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเราได้ จริงๆ นักวิทยาศาสตร์ครับเขารู้มานานแล้วว่า สมรรถภาพร่างกายโดยรวมช่วยสนับสนุนกระบวนการรับรู้ พูดง่ายๆ ก็คือ คนที่มีร่างกายแข็งแรงกว่า ยังไงยังไงสมรรถภาพการคิดก็ดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่ไม่สามารถถกเถียงได้เลย นักวิจัยเริ่มสำรวจความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นครับ เพราะเห็นแล้วว่าพอเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมองก็ปลอดโปร่ง สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย แล้วถ้าการคิดล่ะ มันจะมีอิทธิพลขนาดไหน ผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนไปในสมัยบรรพบุรุษของเรานะครับ ยุคโฮโมเซเปียนส์ เหตุผลที่สมองของเรากับการเคลื่อนไหวมันมีส่วนเชื่อมโยงกันและกัน เขาทำการศึกษาเกี่ยวกับชนเผ่าเก็บของป่าล่าสัตว์ที่ยังเหลืออยู่ในโลกตอนนี้นะครับ เขาชี้ให้เห็นว่าวิถีชีวิตแบบนี้ครับ วิถีชีวิตที่ว่าตื่นเช้ามาต้องไปล่าสัตว์ไปหาของป่า แทบจะอยู่กับที่ไม่ได้เลย ตั้งแคมป์แต่ละคืนก็คนละสถานที่ วิถีชีวิตแบบนี้ครับ ต้องใช้ทั้งร่างกายและสติปัญญา การออกหาเสบียงอาหารจำเป็นต้องมีกิจกรรมทางกาย และร่างกายต้องแข็งแรงด้วย ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ต้องมีการโฟกัส เพราะถ้าพลาดทีหนึ่งสมมติไปล่าสัตว์ไปล่าเสือ ถ้าคุณพลาดคุณอาจจะโดนล่าแทน ความจำการนำทางในพื้นที่ เพราะบางทีคุณไปล่าสัตว์ คุณวิ่งไล่สัตว์ ถ้าคุณจำทางกลับไม่ได้ มันก็หายนะเหมือนกันครับ รวมถึงการควบคุมการเคลื่อนไหว การวิ่งหลบต้นไม้ หลบก้อนหิน หลบสิงสาราสัตว์ มันมีหน้าที่เชิงบริหารเยอะมากครับ ช่วงเวลานั้นแหละครับ คือช่วงเวลาที่สมองของโฮโมเซเปียนส์พัฒนามามากที่สุด การล่าสัตว์จึงเป็นความท้าทายทั้งร่างกาย จิตใจ ผู้ล่าต้องหาพิกัด แกะรอยความเคลื่อนไหว รวบรวมพลัง คาดเดาความยากของสัตว์ตัวนั้น ทั้งหมดนี้เป็นเงื่อนไขที่ทำให้สมองมนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างโดดเด่นครับ แล้วคุณผู้ฟังสังเกตดีๆ จะเห็นว่ากิจกรรมที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ มันเกี่ยวข้องกับการขยับหมดเลย ยิ่งขยับเยอะ สมองยิ่งวิวัฒนาการ ยิ่งขยับ ยิ่งเคลื่อนไหวเยอะ สมองยิ่งถูกดึงประสิทธิภาพออกมา ในบริบทชีวิตจริง เราทำแบบนั้นได้ครับ แต่คุณผู้ฟังหากลองเปรียบเทียบกับบริบทชีวิตจริง คุณจะเห็นความแปลกอย่างหนึ่งในระบบการศึกษา เรานั่งเรียนกันใช่ไหมครับ เรานั่งเรียนกันบนโต๊ะเป็นส่วนใหญ่ ถามว่าบางโรงเรียนก็จะมีการเคลื่อนไหวเยอะนิดนึงการเดินเรียน ผมจำได้ว่าตอนผมอยู่มัธยม บางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเดินเรียนครับ เรียนห้องหนึ่งเดินไปอีกห้องหนึ่ง ผมว่าวิธีนั้นเป็นวิธีที่ดีมาก เพราะช่วงวัยรุ่นเราวิวัฒนาการกันเร็วครับ ยิ่งเราได้เคลื่อนไหวเยอะสมองของเราก็จะยิ่งโต ตรงกันข้ามกับการนั่งเรียนในห้องเฉยๆ สมองของเราไม่ได้ถูกรีดเค้นมาด้วยประสิทธิภาพสูงสุด การอยู่เฉยๆมันเหมือนจะคิดอะไรได้ก็จริงครับ แต่ยังไงการเคลื่อนไหวก็ตอบโจทย์มากกว่า มีงานวิจัยที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนครับ เป็นเด็กประถม นักวิจัยเขาพบผลลัพธ์หนึ่งก็คือ เมื่อเด็กๆกลับมาจากชั่วโมงเล่นที่สนามเด็กเล่น ซึ่งจะเป็นชั่วโมงที่นักเรียนได้เคลื่อนไหวกันนะครับ พอเขากลับมาเรียน พวกเขาจะจดจ่อและจัดการเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น แต่ทุกวันนี้โรงเรียนทั่วประเทศกลับลดเวลาพักกระทั่งยกเลิก เพื่อให้เด็กมีเวลานั่งเรียนเนื้อหาวิชาการมากขึ้น หากอิงตาม พฤติกรรมมนุษย์ มันค่อนข้างขัดแย้งกันครับ คุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ การทำงาน ในช่วงพักเบรก เดินไปกินกาแฟ เดินไปกดน้ำทำยังไงก็ได้ อย่าให้ตัวเองนั่งนิ่งๆครับ นี่คือการคิดด้วยการเคลื่อนไหว ตรงนี้ผมจะไม่เจาะลึกต่อนะครับ เพราะว่าจะมีงานวิจัยที่ค่อนข้างซับซ้อนระดับหนึ่ง บทที่ 3 คิดด้วยท่าทาง ถ้าผมพูดคำนี้คุณผู้ฟังเข้าใจเลย บุคลิกครับ ระหว่างที่คุณผู้ฟังนั่งห่อไหล่กับนั่งหลังตรง คุณผู้ฟังจะเห็นถึงความแตกต่างทางความรู้สึก ในการคิดในการใช้ชีวิตไม่ต่างกัน ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องใช้ความคิดบุคลิกของเรามีผลมากครับ คุณผู้ฟังยังจำหนังสือ 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตของคุณจอร์แดนปีเตอร์สันได้ไหมครับ ยืนให้ตัวตรง อกผาย ไหล่ผึ่ง นอกจากมันจะทำให้คุณดูดีแล้ว มันจะยังทำให้คุณมีความมั่นใจทั้งการคิดและการกระทำด้วย ฉะนั้นบุคลิกไม่พูดถึงไม่ได้ ซึ่งท่าทางมันเหมือนจะเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยสำคัญใช่ไหมครับ สมมติว่าผมจะไป present งานที่สำคัญ ผมมีเรื่องที่จะพูดกับน้ำเสียงที่ดีก็พอแล้ว ท่าทางจะไปสนใจทำไม แต่คุณผู้ฟังครับ มันมีผลมาก ในการประชุมผมเคยมีประสบการณ์ที่ว่ามีผู้นำเสนอคนหนึ่งพูดดีมาก มีเนื้อหาดีมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับ เวลาพูดเขายืนกอดอกกับยืนล้วงกระเป๋า มันทำให้สิ่งที่เขาพูดดูไร้น้ำหนักไปเลย หากเทียบกับบุคลิกของเขาที่ไม่ได้สื่อสารตรงๆออกมา บุคลิกเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เลย เพราะมนุษย์เราตัดสินกันที่สายตามองเห็นเป็นหลักครับ ฉะนั้นพูดได้อีกอย่างก็คือบุคลิกมีผลกับการคิดของทั้งตัวคุณ และการคิดต่อคนอื่นที่มีต่อคุณด้วยครับ หากคุณผู้ฟังลองสังเกตเวลาที่เรากำลังคิดอยู่ บางคนจะชอบเอามือจับคาง บางคนจะชอบนั่งกอดอก บางคนจะชอบนั่งเอามือมาเท้าหน้า ลักษณะท่าทางแบบนั้นมีผลกับการคิด และถ้าผมพูดเรื่องราวนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าทำไมบุคลิกของเราเนี่ยท่าทางของเรามันมีผลกับการใช้ชีวิตมากเลย ย้อนกลับไปในสมัยโฮโมเซเปียนอีกรอบหนึ่งนะครับ ย้อนบ่อยนิดนึง ตอนนั้นเรายังไม่มีภาษา เรายังไม่ได้มีภาษาที่พูดคุยกันแบบนี้ คุณผู้ฟังคิดว่าเขาสื่อสารกันด้วยวิธีไหนครับ คำตอบคือ ท่าทางครับ ภาษาใบ้นั่นเอง ภาษาใบ้ที่ว่าก็คือทำมือแล้วก็ทำเสียงที่ไม่เป็นภาษา นั่นคือรูปแบบการสื่อสารของเราตั้งแต่เนิ่นๆครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าความคิดล้ำหน้าสุดของเราจะปรากฏผ่านท่าทางก่อนคำพูด บางครั้งเวลาเรามีความคิดอะไรบางอย่าง เราพูดออกมาไม่ถูก แต่เราอยากแสดงท่าทางมันออกมา และพอเราแสดงท่าทางเราก็เริ่มที่จะอธิบายคำพูดนั้นได้ ฉะนั้นสำหรับข้อนี้ครับจากงานวิจัยเขาบอกเลยว่า นักศึกษาที่ได้รับโอกาสให้นำเสนอหน้าชั้นเรียน ระหว่างคนที่สามารถแสดงท่าทางได้กับอีกคนที่ไม่มีท่าทาง คนที่แสดงท่าทางออกมาจะมีการพูดที่ดีกว่า โน้มน้าวคนได้ดีกว่า และมีความมั่นใจในเรื่องที่พูดมากกว่าครับ ทั้งท่าทางและบุคลิก จึงเป็นองค์ประกอบตัวที่ 3สำหรับการใช้ร่างกายในการคิด และก็ทำสิ่งต่างๆ ในชีวิต ผมได้พูดถึงส่วนที่ 1 ไปแล้ว ส่วนที่ 2 ที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับ คิดด้วยสิ่งรอบตัว สภาพแวดล้อมรอบตัวนั่นเอง คุณผู้ฟังเคยมีโมเมนต์ที่บางวันโต๊ะทำงานรกแล้วหัวก็คิดอะไรไม่ออกไหมครับ บางวันบ้านรกแล้วอารมณ์เสียทั้งที่ตัวเองก็ตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงอารมณ์เสีย แต่บางวันโต๊ะสะอาดเรียบร้อย บ้านสะอาดเรียบร้อย สมองปลอดโปร่งมากเลยคิดอะไรก็ออกไปหมด เหตุผลจริง ๆ เป็นเพราะอะไร และผมเชื่อว่าเกือบทุกคนที่ฟังผมอยู่ เคยเจอโมเมนต์นั้น ผมจะเริ่มที่บทที่ 1 ของส่วนนี้นะครับ คิดด้วยพื้นที่ธรรมชาติครับ ผมว่าข้อนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงและเราต้องยอมรับก็คือ ย้อนกลับไปที่บรรพบุรุษของเราอีกรอบหนึ่งหนังสือเล่มนี้น่าจะหลายรอบครับ ในตอนแรกเริ่มเราอยู่กับธรรมชาติเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้วิถีชีวิตของเราหันซ้ายหันขวาไปก็เจอคอนกรีต เจอตึก เจอรถ เจอบ้าน ทั้งที่จริง ๆ แล้วธรรมชาติของเราก็มาจากการอยู่กับพื้นที่สีเขียว และความจริงอีกอย่างก็คือ เจ้าพื้นที่สีเขียวที่เป็นธรรมชาตินั้น มันทำให้เราคิดได้ดีขึ้นทำให้เราสมองปลอดโปร่งครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาคุณผู้ฟังไปเดินเล่นในแถวสวน แถวต้นไม้ที่มีต้นไม้เยอะคุณจะรู้สึกดี คุณจะคิดอะไรออกได้ง่ายมากเลย และคุณก็ตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร นี่คือเหตุผลครับ ธรรมชาติคือ ที่มาที่ไปเป็นจุดเริ่มต้นของเรา เราจึงรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติมากกว่าป่าคอนกรีตนั่นเอง ผมจะอธิบายบทความจากหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะครับ ร่างกายของมนุษย์อาศัยอยู่ในโลกภายนอกเป็นเวลาหลายแสนปีมาก่อน และเราสามารถปรับตัวครับ ปรับตัวให้เข้าลักษณะของสภาพแวดล้อมภายนอกอันเขียวขจีได้อย่างสมบูรณ์แบบ สัมผัสและรับรู้ สามารถประมวลผลคุณลักษณะเฉพาะที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมได้ จิตใจเราสามารถปรับจูนกับโลกธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยมครับ แต่เผอิญครับ เราเพิ่งมาเจอกับป่าคอนกรีตไม่นานนี้เอง เรายังไม่มีการปรับตัวในวิวัฒนาการที่เราจะพร้อมต่อสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นบนโลก อย่างสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สร้าง ประกอบไปด้วยเส้นสายเฉียบคม พื้นผิวไม่เอื้ออำนวย และการเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่ง รถนั่นเอง พวกเราเริ่มตั้งรกรากท่ามกลางตึกสูงและถนนใหญ่สายต่างๆของสภาพแวดล้อมยุคใหม่แต่ความคิดจิตใจเรากลับไม่สงบครับที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะรู้สึกจิตใจไม่ค่อยสงบเลยเวลาอยู่ในเมืองถ้าเทียบกับการอยู่กับธรรมชาติ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์ตามไม่ทันนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่แต่ชีววิทยาของเราก็ยังเหมือนบรรพบุรุษอยู่กระทั่งตอนนี้สมองและร่างกายเรายังตอบสนองต่อธรรมชาติในลักษณะที่เผยให้เห็นร่องรอยของวิวัฒนาการครับฉะนั้นตรงนี้ผมจะแนะนำให้คุณผู้ฟังหาเวลาไปอยู่กับธรรมชาติบ้างไม่ต้องไปถึงป่าก็ได้ครับสวนสาธารณะใกล้ๆถ้าหมู่บ้านของท่านมีสวนก็เดินเล่นในสวนอย่างน้อยขอให้สายตาได้ไปจดจ่อกับพื้นที่สีเขียวและมันจะมีอิทธิพลกับศักยภาพการคิดของเราอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยและถ้าเราอยากจะจัดสภาพแวดล้อมให้มันมีธรรมชาติบ้างล่ะทำอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะเอา case study จากนักบินอวกาศมาให้เลยครับ นักบินอวกาศนาซาไมเคิลโฟตอนนั้นครับเป็นปี 1997 เขาบอกเลยว่าปัญหาที่มันใหญ่ที่สุดในการเดินทางไปอวกาศเพราะมันใช้เวลานานใช่ไหมครับ เขาคิดถึงบ้านครับ เขาคิดถึงธรรมชาติที่เขาเคยได้สัมผัสคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าในยานอวกาศนะครับ จะมีแต่เทคโนโลยีจะมีแต่เหล็กกล้าจะมีโครงสร้างแล้วก็มีดวงดาวซึ่งจะไม่มีอะไรที่เหมือนกับโลกเลยเขาบอกเขารู้สึกคิดถึงบ้านมากเลยแล้วการเดินทางแต่ละทีเนี่ยโอ้โห มันนานจริงๆครับ เขาก็เลยคิดพยายามหาวิธีแก้ปัญหาจนได้วิธีการหนึ่ง เขาให้นักบินอวกาศปลูกผักในยานนั่นแหละครับปลูกบล็อกโคลีอวกาศ พอเขามีเวลาได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับพืชพันธุ์ได้ปลูกได้ดูแลเขาบอกเลยว่าเขารู้สึกมีความสุขเขารู้สึกดีใจมากๆเลยกับการที่มีต้นไม้หรือพืชเข้ามาอยู่ในยานของเขามันทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาผูกพันกับโลกตัวเองเหมือนเดิม คุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้กับบ้านของตัวเองก็ได้ครับท่านไม่ต้องไปถึงอวกาศบ้านของเราถ้าอย่างน้อยมีต้นไม้อยู่บ้างมันจะมีผลกับจิตใจของเราอย่างไม่น่าเชื่อมันคือธรรมชาติทางชีววิทยารหัสพันธุกรรมของเรายังผูกพันกับธรรมชาติอยู่นั่นเอง ต่อไปจะเป็นบทที่2สำหรับส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับคิดด้วยพื้นที่ที่สร้างขึ้น คำว่าพื้นที่ที่สร้างขึ้นนี้จะเป็นบริบทสภาพแวดล้อมที่เราสามารถจัดการได้นะครับโต๊ะทำงานสภาพแวดล้อมรอบตัวแต่ตรงนี้ผมว่ามันน่าสนใจก็คือหากคุณผู้ฟังได้ดูเรื่องของการจัดพื้นที่การทำงาน เขามักจะให้พนักงานนั่งรวมกันใช่ไหมครับมองเห็นหน้ากันแล้วคิดว่ามันจะมีการ brainstorm มากขึ้นแต่หนังสือเล่มนี้เห็นแย้งครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่คนจะดึงศักยภาพการคิดของตัวเองเขาจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวณเวลานั้นครับ หากให้ผมพูดถึงก็จะมีคอกใช่ไหมครับในที่ทำงานเมื่อก่อนจะมีคอกกั้นไว้ระหว่างคนต่อคนเลย หลายครั้งที่เราจะรู้สึกต่อต้านคอกทำงานแบบนั้น แต่จริงๆมันมีประโยชน์นะครับ มันทำให้เราได้กลับมาจดจ่ออยู่กับงานที่ทำลองคิดดูว่าถ้าเราต้องทำงานแล้วเห็นคนเดินไปเดินมาได้ยินเสียงคนอื่นพูดตลอดเวลาเลย เราจะคิดไม่ออกสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ หนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับกำแพงและพื้นที่ปกป้องซึ่งกำแพงสร้างขึ้น ป้องกันเราจากการเสียสมาธิ นอกจากนี้ยังให้ความเป็นส่วนตัวกับเราด้วย ซึ่งเป็นสภาวะที่เชื่อมโยงกับการคิดสร้างสรรค์ได้อย่างน่าประหลาดใจ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มักจะคิดเยอะ มักจะคิดเก่ง จึงเป็นคนมีโลกส่วนตัว เพราะเขาจะอยู่ในมุมของตัวเองครับ เขาไม่ต้องการให้ใครเข้ามาขัดจังหวะในช่วงเวลาที่เขาคิด ส่วนหนึ่งมันคือธรรมชาติทางพันธุกรรมของเรา แต่จริงๆ แล้วการคิดแบบรวมหัวกันคิดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ แต่หลายครั้งเวลาเราต้องการความคิดในการทำงานของตัวเอง เราจะต้องเข้าสู่ช่วง flow หรือช่วง deep work ตรงนี้การคิดด้วยตัวคนเดียวหรือการมีมุมเป็นของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ต่อไปส่วนที่ 3 ของสภาพแวดล้อมครับ คิดด้วยพื้นที่แห่งความคิด ในข้อนี้จริง ๆ จะมีความเรียบง่ายอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ เวลาเราคิดอะไรออก แต่ถ้าเราไม่ได้เอามาเขียนหรือไม่ได้ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างในโลกแห่งความเป็นจริง ความคิดเรามันจะวนอยู่ในหัวครับ และเราจะคิดไม่ออก เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับ หากเราสามารถเอาความคิดของเรามาเขียน แล้วจำแนกออกมาเป็นแผนผังให้เป็นรูปธรรมได้ การคิดนั้นจะมีประสิทธิภาพมาก คุณจะเห็นข้อมูลบางอย่างที่มันอาจจะซ่อนอยู่แล้วคุณพูดออกมาไม่ถูก แต่ถ้าคุณเขียนออกมา เขียนจัดระเบียบเรียงลำดับความสำคัญของข้อมูลนั้น ความจริงก็คือการคิดของเราเวลาคิดอะไรออกมาแล้วมันอยู่ในหัวมันเหมือนจะเท่ใช่ไหมครับ เช่น ปรมาจารย์หมากรุกผู้มองภาพแผนการวางหมากหลายตาในใจ คนที่คิดคณิตศาสตร์ซับซ้อนในหัวได้ แน่นอนว่ารวมถึงผู้ชนะการแข่งความจำคนเหล่านี้ดูเท่มากเลย เวลาคิดอะไรไว้ในหัว แต่ข้อเท็จจริงและแนวคิดของมนุษย์ก็คือ การใช้พื้นที่ทางกายภาพเพื่อกระจายเนื้อหา และจัดโครงสร้างเพื่อจะได้เห็นข้อเท็จจริงและแนวคิดเหล่านั้นอีกครั้ง พื้นที่เหล่านี้จะทำให้การคิดของเราเกิดประสิทธิภาพที่สูง อาจจะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์วงเล็บขนาดใหญ่ เพราะยิ่งหน้าจอขนาดใหญ่ เราจะเห็นข้อมูลได้กว้างขวางมากขึ้น หากเทียบกับโทรศัพท์ขนาดเล็ก หน้ากระดาษสมุดจดบันทึกงานวิจัย พื้นโต๊ะในห้องเวิร์กช็อป หรือกระทั่งผนังห้องทำงานสูง นี่คือสิ่งที่คุณจะสามารถเอาความคิดใส่ลงไป ถ้าทำแบบนั้นได้ คุณจะค้นพบข้อมูลหลายอย่างจากการคิดของคุณครับ อันนี้คือการจัดสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลย ความน่าสนใจก็คือผมจะอิงอยู่กับการเขียนเป็นหลัก การเขียนมันเหมือนจะดูไม่เกี่ยวอะไรกับการคิดใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้ว การเขียนมันคือการตกผลึกสิ่งที่อยู่ในหัวของเรา ให้ออกมาสู่หน้ากระดาษและตัวอักษร มันจะทำให้เราสามารถเป็นนักจัดกระบวนการความคิดของเราได้ ผมว่าการเขียนเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ใครที่ชอบเขียนไดอารี่บันทึก bullet journal หรืออะไรก็ตามแต่ ในอนาคตเมื่อคุณกลับไปอ่าน คุณจะค้นพบว่ามันจะมีวิวัฒนาการทางความคิดบางอย่างเกิดขึ้น หากใครยังไม่เคยเขียนไดอารี่ลองดูไม่เสียหายครับ หากคุณผ่านไป10 ปีแล้วกลับมาอ่านไดอารี่นั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆในชีวิตก็ได้ ผมได้พูดถึงส่วนที่ 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของการคิดด้วยสภาพแวดล้อม ต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้คุณผู้ฟัง คิดด้วยความสัมพันธ์ครับ การที่เราระดมสมอง มันจะทำให้เราได้ความคิดและไอเดียมาต่อยอดซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์รอบตัวจึงมีอิทธิพลกับการคิดเป็นอย่างมาก ผมจะมาเริ่มที่บทที่ 1 ของส่วนนี้ครับ การคิดด้วยความสัมพันธ์ คิดด้วยผู้เชี่ยวชาญครับ ผู้เชี่ยวชาญในที่นี้คือใคร และเขามีความสำคัญอย่างไร ข้อนี้ผมจะสรุปออกมาให้ง่ายที่สุดก็คือ หากคุณต้องการคิดหรือทำอะไรให้มันเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จ แต่คุณหาทางไม่ได้เลย เลียนแบบครับ เลียนแบบผู้เชี่ยวชาญครับ ลอกเลียนแบบความคิดของเขาเลย การลอกเลียนแบบที่ว่าผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิด นวัตกรรมทุกวันนี้ก็ลอกเลียนแบบกันมาครับ เพียงแค่ว่าเอาการเลียนแบบนั้นมาต่อยอดเท่านั้นเอง ความรู้ที่ผมเอามาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟัง ก็เป็นความรู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งในโลกใบนี้ ผมแค่เอามาต่อยอดให้กับทุกท่านนั่นเองครับ เขาบอกไว้แบบนี้เลยครับ การคิดจากผู้เชี่ยวชาญ หรือการเลียนแบบไอเดียจากพวกเขา จะทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่ โดยที่ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมด หากเราจะต้องมาเริ่มสร้างความรู้ใหม่ทั้งหมด สร้างกระบวนการผ่านความสำเร็จทั้งหมด มันน่าจะนานกว่าเดิมอีกครับ เปรียบเทียบกับการเอาความรู้ที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดใหม่ ซึ่งจริง ๆ แล้วในรหัสพันธุกรรมของเรามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลียนแบบครับ ตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นทารก เราพูดได้ เรากินได้ เราใช้ชีวิตได้ ก็เพราะเราเลียนแบบคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ธรรมชาติของเราคือนักเลียนแบบ เรายังมีความรู้สึกทางบวกต่อคนที่เลียนแบบมีพฤติกรรมคล้ายๆ เราในบางครั้ง หนทางเดียวที่จะทำให้เราคิดอย่างชาญฉลาด เมื่อก่อนเราอาจจะบอกกันว่าเราจะต้องบ่มเพาะความคิดของเราเอง บ่มเพาะจากไอเดียของเราเอง แต่การเลียนแบบนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า นักคิดชาวกรีกและโรมันครับต่างยกย่องว่าการเลียนแบบมันคือศิลปะในตัวเอง และควรค่าแก่การปฏิบัติตาม ซึ่งในข้อนี้เขาจะพูดถึงการเลียนแบบค่อนข้างเยอะครับ ประการแรก การเลียนแบบเป็นการให้บุคคลอื่นทำหน้าที่เป็นตัวกรองเพื่อค้นหาทางเลือกที่มีประสิทธิภาพที่สุด พูดง่ายๆ ก็คือให้คนที่เขาสำเร็จมาก่อน ไปเจออุปสรรคก่อน ไปเจอเรื่องราวมาก่อน และเราค่อยตาม มันจะง่ายขึ้น ประการที่ 2 การเลียนแบบให้วิธีแก้ปัญหาหลากหลายกว่า แทนที่จะยึดติดกับวิธีเดียว คนเหล่านั้นจะสามารถเลือกกลยุทธ์ได้ตรงและมีประสิทธิภาพที่สุด ประการที่ 3 คนลอกเลียนแบบสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ด้วยการหนีให้ห่างจากความผิดพลาดของคนที่ลงมือทำก่อน ข้อควรคิดก็คือ เราต้องเลียนแบบจากคนที่เขาสำเร็จและเชี่ยวชาญ นี่จึงเป็นเหตุผลของหัวข้อนี้ครับ คิดด้วยผู้เชี่ยวชาญ ประการที่ 4 ผู้เลียนแบบมักสามารถหลีกเลี่ยงการถูกชักจูงจากการหลอกลวงหรือการปิดบังอำพราง เพราะการทำงานจากสิ่งที่คนอื่นทำมาแล้วโดยตรง มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่ว่าคนที่ลอกเลียนแบบหลายครั้งพวกเขาเข้าถึงกลยุทธ์ที่ดีที่สุด และประการสุดท้าย การเลียนแบบช่วยประหยัดเวลาครับ และความพยายามของคนก็จะพยายามไปในทิศทางที่มันถูกต้องมากขึ้น ฉะนั้นหากพูดถึงเรื่องของการเลียนแบบไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยครับ และหลังๆมาผมเองก็เริ่มเห็นแล้วว่า ทุกองค์กรก็ไม่ได้มองว่าการเลียนแบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไร ถ้าไม่ใช่การลอกแบบ100%เราสามารถเลียนแบบความรู้ของคนอื่นมาแล้วก็เอามาต่อยอดได้ และมันอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าด้วย มันเปรียบเสมือนการยืนอยู่บนไหล่ยักษ์ตามที่ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันได้กล่าวไว้นั่นเอง ฉะนั้นครับหากคุณผู้ฟังต้องการการคิดหรือการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเลย หา role model สักคนใครก็ได้ แล้วลองใช้ชีวิตให้คล้ายๆหรือเหมือนกับเขาระดับหนึ่งดู แล้วคุณจะรู้เองว่าจะต้องไปทางไหนต่อ บทที่ 2สำหรับส่วนสุดท้ายนี้ครับคิดกับเพื่อนๆครับ brainstorm นั่นเอง ในข้อนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายยาวนะครับ แต่เขาบอกไว้แบบนี้ บางทีไอเดียของเราเพียงคนเดียวมันอาจจะเป็นมุมมองที่แคบเกินไป แต่ถ้าเราสามารถเอาไอเดียนั้นไปถกกับคนที่มีความรู้คล้ายเราหรือเหนือกว่าเราไปเลย เราจะได้ไอเดียที่ดีออกมา มันคือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย หากเรามีความคิดที่ดีขนาดไหน แต่ถ้าเราปิดกั้นตัวเองไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ความคิดของเรามันก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็น แล้วคำนิยามของการคิดกับเพื่อนๆในที่นี้ ผมจะถามคุณผู้ฟังประโยคนึง คุณคิดว่าการคิดแบบไหน จะทำให้เราสามารถจดจำหรือเข้าใจเนื้อหาข้อมูลที่เราต้องการได้มากที่สุดครับ คำตอบก็คือ การสอนครับ หากเราจะสอนอะไรก็ตาม เราจะคิดอย่างดีเลย เราจะคิดออกมาให้ตกผลึกมากที่สุด เราถึงจะเอาไปสอนได้ พูดได้ง่าย ๆ เลยครับ หากคุณต้องการเข้าใจข้อมูลอะไรอย่างลึกซึ้ง เอาไปสอนครับ หนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้แบบนี้เลยครับ สำหรับนักเรียนที่ถูกสอนด้วยการนั่งโต๊ะแล้วก็ฟังครูพูดเพียงอย่างเดียว เชื่อเลยครับ อีกไม่นานเขาก็จะลืมเขาก็จะไม่ได้จำแต่ถ้าครูให้นักเรียนได้มีโอกาสมา present หน้าห้อง ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ชอบผมเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน การ present หน้าห้องการสอน นักเรียนจะพัฒนาความคิดของตัวเองได้ไวมาก เพราะเขาไม่มีทางเลือกครับ เขาจะต้องเข้าใจเนื้อหาก่อนไม่งั้นเขาจะสอนไม่ได้ ตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญ ในการคิดรวมกลุ่มกันทำยังไงก็ได้ ให้ทุกคนได้พูด ให้ทุกคนได้นำเสนอได้อภิปรายได้สอนงานของตัวเองนั่นเอง หากคุณผู้ฟังต้องการสร้างความเก่งในการคิดของตัวเองสอนครับ หากต้องการให้ผู้คนรอบข้าง ดึงศักยภาพการคิดของตัวเองออกมาได้ ให้เขาได้พูด ให้เขาได้สอน ตรงนี้จึงเป็นความสำคัญของความสัมพันธ์นั่นเอง ผมจะอ่านตรงนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับ จะเป็นส่วนสุดท้ายของ part นี้ คนเราจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดจากคนอื่น บางทีเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ คนเราก็เรียนรู้จากการสอนคนอื่นเช่นกัน และมักซึมซับได้ดีกว่าคนเรียนซะอีก ลองพิจารณาแบบนี้ดูครับ เขาพบจากงานวิจัยว่า ลูกคนแรกจะมี IQ เฉลี่ยสูงกว่าน้องชาย น้องสาวที่ 2.3 จุด เหตุผลเป็นเพราะสมมติคุณผู้ฟังเป็นลูกชายหรือลูกสาวคนโต แล้วคุณมีน้อง ยังไงยังไงวันหนึ่งคุณก็จะต้องสอนน้อง สอนให้น้องใช้ชีวิต ให้คำแนะนำน้อง แล้วเจ้าการสอนนั่นแหละ คนที่ได้ข้อมูลนั้นไปเต็มๆไม่ใช่ใครเลยครับ ตัวเราเองเนี่ยแหละครับ เพราะตัวเราเป็นคนสอนนั่นเอง ความจริงแล้วก็คือยิ่งเราได้สอนเราก็จะยิ่งจดจำสิ่งที่เราสอนและพูดออกมาได้มากเท่านั้น ถ้านักเรียนช่วยกันติวสอบหนังสือกับเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์กันทุกคน แต่คนได้ประโยชน์เป็นพิเศษก็คือคนที่สอนนั่นเอง เหตุผลก็คือการสอนเป็นการแสดงออกทางสังคมอันลึกซึ้ง เป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดกลุ่มการรับรู้ ความตั้งใจ และแรงจูงใจอันทรงพลัง มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของผู้สอน ยิ่งคุณสอนอะไรบ่อยๆเข้า ยังไงคุณก็จะเชื่อในสิ่งที่คุณสอน เพราะไม่งั้นคุณคงไม่สอนจริงไหมครับ นี่แหละครับคือคำตอบที่ผมนำมาให้ เอาละครับ ก็เป็นส่วนสุดท้ายที่ผมนำให้กับคุณผู้ฟัง และถ้าทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน